สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพินอีกแล้วนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ ศูนย์รวมรถเกรดคุณภาพเกรด A นะคะ เราคัดสรรคุณภาพรถดีๆมาให้ลูกค้าแล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสักคันนะคะ ไว้ใช้งานนะคะ อย่าลืมคิดถึงเพชรยนต์ของเรานะ พินจะอยู่ที่สาขาเพชรยนต์สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ กริ้งกลางเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า เก้า ห้า หก สอง สาม หรือติดต่อพินได้เลยที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ การที่เราอยากได้รถสวยๆสักคันนะคะ
การ
ไม่ได้ยากเลยนะคะ ต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นแล้วคุณเข้ามาปรึกษาทีมงานฝ่ายขายที่เพชรยนต์หรือติดต่อพินนะคะ ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า พินยินดีให้คำปรึกษาทุกด้านเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าอยากซื้อเงินสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ลูกค้าสามารถกริ้งกลังหรือเข้ามาหาพินได้เลยนะคะ ดูไฟท้ายมาแบบฮาโลเจนสวยๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สีบรอนซ์เดิมแท้จากโรงงานเลยนะ คันนี้ คันนี้รู้ไหมทุกคนมันเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายมากๆเลยนะคะ กับเจ้าตัวนี้นะ นี่เลยเจ้า Toyota Atis นะคะ หนึ่งจุดแปด จี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ นี้ใหม่กริบ บอกเลยจัดทรงลงล้อลงแม็กให้แล้วเรียบร้อยพร้อมยางใหม่ใช้งานได้ยาวๆแน่นอนค่ะ สีเดิมแท้รอบคันนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนหรือรอยการใช้งานหนักใดๆมาเลยนะคะ คันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลยนะคะ รถเราจะมีรถบ้านแล้วก็รถหน่วยงานนะคะ นี่เลยนะคะ กับล้อแม็กสีโครเมียมตัดดำลายทูโทนแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ภายในไม่มีสนิมเกาะใดๆเลยนะ โช้คยังดูแข็งแรงมากๆเลยนะคะ กับเจ้าตัว Toyota Atis หนึ่งจุดเก้า จี คันนี้นะคะ พร้อมมากับชิ้นโครเมียมรอบคันเงาแวบใสๆ ชิ้นดำใสสวยๆ ใหม่ๆแบบนี้เลยคุณภาพดีๆนะคะ เราคัดสรรมาให้ลูกค้าแล้วพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวหูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ คันนี้เหลี่ยมสันคมชัดเป๊ะนะคะ ดูชิ้นดำนะคะ ไม่มีร่องร่องรอยการใช้งานหนักหรือว่าตากแดดหนักๆมาเลยนะคะ คันนี้เรามาแบบสภาพยังไม่เก็บงานให้ลูกค้านะคะ เห็นไหมสีมาพร้อมกับสี ตัด ด้วยสีครีมสวยๆ หรือสีเบจสวยๆ แบบนี้เลย ยางขอบประตูยังไม่มีการเปื่อยการยุ่ยใดๆเลยนะคะ พร้อมกับน็อตเดิมๆ ไม่มีขยับเลยนะคะ ที่ปรับด้านข้างเป็นปรับไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อย แอร์ก็ตัก ช่องแอร์ตกแต่งมาด้วยลาย two-tone สีครีมสวยๆ แบบนี้นะคะ พร้อม น็อตเดิมๆรอบคันเลยนะคะ ยางไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยไม่มี ขาดใดๆเลยนะคะ เป็นปุ่ม push start ด้วยนะคะ เป็นปุ่ม Smart Keyless นะคะ รถคันนี้ พวงมาลัยมาแล้วแบบ multifunction หน้าจอกลางช่องแอร์ คอนโซลสีดำนะคะ บวกกับลาย two-tone สีครีมแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะ บอกบอกถึงความ luxury มากๆเลย ถุงพลาสติกยังมีอยู่เลยเห็นไหมทุกคน นี่เลย ใหม่ใหม่มากๆนะคะ ถุงพลาสติกยังมีอยู่เลยนะ บ่งบอกว่าเขาขับรถคนเดียวด้านข้างแทบจะไม่มีใครขับเลยนะคะ ถุงพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ที่เก็บของสำคัญที่พักแขนก็ตัดด้วยลาย two-tone สีเบจแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะ คอนโซลหน้าสวยๆมากกับ หน้าจอกลางมีมาให้แล้วจากโรงงานเลยนะคะ หน้าจอมี ประมาณเจ็ดนิ้วได้เลยนะ กับสีเบาะของสีเบจสวยๆ ใหม่ๆ เอี่ยมๆนะคะ luxury มากๆ แล้วก็เบาะตึงๆ แบบนี้เลยนะคะ ใครได้เป็นเจ้าของบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะคะ ยางยังแน่นนะคะ ไม่มีเปื่อย ไม่มียุ่ยทั้ง ทุกด้านเลยนะคะ เช็คมาแล้วคันนี้ประวัติดีใช้งานน้อยนะคะ ต้อง รถที่เพชรยนต์เท่านั้น เราคัดสรรคุณภาพรถเกรดพรีเมียมเรารับประกันไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก ตัดต่อน้ำท่วมใดๆเลยนะคะ บานพับประตูน็อตยังอยู่เดิมๆ ไม่มีแงะ ไม่มีขัน ไม่มีไข แล้วก็ยาง รอบด้านนะคะ บอกเลยว่า ไม่มีเปื่อย ไม่มีขาดเลยนะคะ ด้านหลังผู้โดยสารนะคะ กว้างมากนะ ดูเขาติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิก แบบนี้นะคะ มอง กันความร้อนได้ดีมากๆเลยแหละนะคะ กับเจ้าตัวนี้นะคะ ใครสนใจกริ้งกรังเข้ามานะคะ จับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ ติดต่อพินได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า เก้า ห้า หก สอง สาม หรือ เข้ามาหาพินได้เลยที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า บอกเลยคันนี้คุ้มค่าแน่ที่ได้เป็นเจ้าของนะคะ ยังไงซื้อไปไม่เสียดายเงินแน่ๆ ราคาเขามาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเบาๆเพียง หกพัน บาทเท่านั้น แล้วมากับ ปี สองพันสิบเก้า ด้วยทุกคน เข้าศูนย์เป๊ะทุกระยะ แล้วเป็นสีบรอนซ์ที่แบบ บ่งบอกถึงความสวยหรูแบบนี้ อยากให้ทุกคนได้เข้ามาดูค่ะ มาดูด้วยตาเปล่าตัวเองเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังที่เก็บสัมภาระนะคะ มาดูกันนะคะ น็อตเดิมๆนะ โช้คเชิกยังอยู่สายนะคะ เป็นของเดิมแท้แน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อใดๆเลยนะคะ ใครไม่เชื่อลองเข้ามาดูด้วยตาตัวเองได้นะคะ หรือใครไม่สะดวกนะ เรามีบริการตรวจรถนะคะ จากบริษัทชิคด้วยเป็นบริษัทชั้นนำเลยนะคะ ตรวจรถให้เรานะคะ ลูกค้าตรวจฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ทางเรารับผิดชอบให้นะคะ นี่ สวยเงาแวบแบบนี้นะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ นอกจากรถของเพชรยนต์เท่านั้นนะคะ ใครกำลังมองหารถสักคันนะคะ ไม่ต้องกังวลเข้ามาหาพินได้เลยนะคะ ซื้อสดจัดไฟแนนซ์เรายินดีให้คำปรึกษาในทุกๆด้านเลยนะคะ อย่าเพิ่งท้อใจว่าทำไม ซื้อรถไม่ได้ เข้ามาคุยกันก่อน เข้ามาปรึกษากันก่อนนะคะ พินยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกเคสเลยนะคะ ไฟหน้าเขามาแบบใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าแบบมีสัญลักษณ์ของ โตโยต้าออกแบบมาแบบอันติดโดยเฉพาะไฟ Daytime Morning Light สวยๆแบบนี้นะคะ อ่า สวยรอบคันนะคะ รอยขีดข่วนแทบจะมองไม่เห็นเลยนะ น้อยมากๆเลยนะคะ เจ้าตัวนี้ใครอยากได้รถสักคันนะคะ กลับบ้านต่างจังหวัดนะ ใครอยู่ต่างจังหวัด คันนี้บอกเลยเป็นสายประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยความที่เป็นรถสวยช่วงล่างดี ขับพุ่งแน่นอนค่ะ การันตีนะคะ เป็นรุ่นยอดนิยมนะคะเพราะคุ้มค่าประหยัดแล้วก็ออปชั่นครบระดับหนึ่งเลยนะคะ กับเจ้าตัวนี้เครื่องยนต์เบนซินสี่สูบด้วยนะคะ แล้วก็กำลังแรงม้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าเลยนะคะ วิ่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นิวตันต่อเมตรเลย รองรับน้ำมัน อี แปดห้า อี ยี่สิบ แล้วก็แก๊ส แก๊สโซ แก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่งเก้าห้า ประหยัดถึง สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ ระบบปลอดภัยครบนะคะ มี แอร์แบ็ก ให้ด้วยปุ่ม push start นะคะ กุญแจ smart keyless นะคะ บอกเลยคันนี้ใครอยากได้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ จุดเด่นของเขาก็คือเครื่องทนซ่อมง่ายดูแลง่ายราคาไม่แพงนะคะ ต้อง โตโยต้า อย่า Toyota Altis นะคะ เป็น Toyota Atis หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ราคาตั้งขาย สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หกพัน บาท ใครสนใจนะ กริ้งกลังเข้ามาค่ะนะคะ หรือเข้ามาหาพินได้เลยที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า แล้วพบกันกับพินที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า ค่ะ